สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งนะครับกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืน วันนี้ครับ episode ที่ เก้าสิบสี่ หุ้น STGT แม้แต่บริษัทก็ไม่กล้าซื้อหุ้นตัวเองคืนครับ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มั่งคั่งอย่างยั่งยืน สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ มั่งคั่งอย่างยั่งยืน YouTube Channel มั่งคั่งอย่างยั่งยืน วันนี้ครับ episode ที่ เก้าสิบสี่ หุ้นศรีตรังโกลฟ STGT แม้แต่บริษัทก็ไม่กล้าซื้อหุ้นตัวเองคืน หมายเหตุครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่าชี้นำใดๆทั้งสิ้น มีข้อสงสัยมีคำถามฝากในคอมเมนต์ได้เลยครับ มาดูหัวข้อแรกกันก่อนนะครับ เกิดอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นกับหุ้น STGT นะครับ หุ้น STGT หรือบริษัทศรีตรังโกลฟประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ ปิดเมื่อวานวันศุกร์เนี่ย ปิดวันศุกร์ที่ เก้า กันยายนนะครับ ที่ราคา สิบสามบาทหกสิบ สตางค์นะครับผม ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยอยู่ในช่วงถ้ามองมองว่าเป็นราคาในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์เนี่ยนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ราคาสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ แสดงว่าราคานี้เนี่ย สิบสามบาทหกสิบ เนี่ยเป็นราคาที่อยู่ในช่วงช่วงต่ำนะครับของราคาในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา จากข้อมูลของ เซ็ตเทรด ครับ ใครซื้อแต่ต้นปีเนี่ยถือมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับติดลบไป ห้าสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราผลตอบแทนเงินปันผล สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และก็ พี อี ratio ครับ สี่จุดเจ็ดสี่ เท่า ตามตำราเลยนะครับ พี อี ต่ำ ปันผลสูง น่าลงทุน จริงหรือเปล่าครับ ต้องฝากเตือนนักลงทุนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ถ้าเราดูแต่เฉพาะ พี อี กับอัตราผลตอบแทนเงินปันผลเนี่ย มันเป็นตัวเลข มันเป็นตัวเลขในอดีตนะครับ เป็นตัวเลขเมื่อผลประกอบงาน ผลประกอบการในอดีต ไม่ใช่ผลประกอบการปัจจุบันหรืออนาคต ดังนั้น เวลาดูตัวเลขต่างๆเนี่ย ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับผม ซึ่งหุ้นศรีตรังโกลฟเนี่ยนะครับ ก็มีการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างถี่นะครับ ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา เนื่องจากได้ประโยชน์จากเรื่องของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับ แล้วก็จ่ายเงินปันผลเนี่ยวันที่ เจ็ด กันยายนนะครับ โดยเงินปันผลอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น จากผลประกอบการ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายนครับ ส่วนหน้านี้ครับ กราฟราคาย้อนหลังนะครับ ดิ่งลงมาตั้งแต่ประมาณ สามสิบหก บาท ถึงราคาประมาณ สิบสาม บาทนะครับ ก็เป็นแนวโน้มชัดเจนเนาะนะครับ จากราคาที่ผ่านมา เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสาเหตุเพราะอะไรผลประกอบการแย่อย่างนั้นเลยเหรอนะครับสำหรับหุ้น STGT นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอดูข้อมูลจากบริษัทนะครับศรีตรังโกลฟส์เนี่ยไตรมาสสองนะครับ เข้ามาออกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับสำหรับ Opportunity Day นะครับผม เขาบอกว่าหุ้นศรีตรังโกลฟส์เนี่ย ตอนนี้มีกำลังผลิตเนี่ย สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านชิ้นต่อปีนะครับ ผลิตถุงมือยางนะครับ มีโรงงานอยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าค้าขายศูนย์กลางทางการเงินเนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีการมีศูนย์ขายเนี่ยอยู่ที่ทั้งประเทศจีนนะครับ อเมริกานะครับ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เวียดนามนะครับ แล้วก็รวมถึงฟิลิปปินส์ Product ก็จะมีทั้งถุงมือแบบเขาเรียกว่า latex powder นะครับ แล้วก็ถุงมือที่แบบว่า latex powder free ก็คือเป็น latex แต่ว่าไม่มีไม่มีแป้งนะครับ รวมถึงเรื่องของถุงมือไนไตรนะครับ หน้านี้ก็เป็นรายละเอียดเรื่องของสัดส่วนนะครับ ที่เป็นถุงมือที่เขาทำอยู่ รวมถึงยี่ห้อต่างๆที่เขาทำให้นะครับผม หลักๆครับ Financial Highlight นะครับ ก็เขาบอกว่า Highlight ไตรมาสสองเนี่ย ยอดขาย volume คือปริมาณขายเนี่ย ยังเติบโตจากปีที่แล้วนะครับ สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์แต่ครับ เอ เอส พี นะครับ เอ เอส พี ย่อมาจาก Average Selling Price ก็คือราคาขายเฉลี่ยเนี่ย ต่ำลงจากปีที่แล้วนะครับ ทำให้ Margin เนี่ย ก็เลยต่ำลงไปนะครับผม แต่เขาก็ยังจ่ายปันผลเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ของ Dividend Payout จากผลประกอบการ หก เดือนที่ผ่านมา ส่วนหน้านี้ครับ ไตรมาสสองนะครับ ดูกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห รายยอดขายนะครับ ชิ้นเนี่ยเติบโต สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่ารายได้ที่เป็นเงินเข้ามาเนี่ย ติดลบ สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year เนาะทำให้ gross profit เนี่ยติดลบไป แปดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยังมีอยู่ทำให้ operating profit นะครับ ก็หายไป เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับผม แล้วเกิดเราดูบรรทัดสุดท้ายคือ net profit เนี่ย ไตรมาสสองนะครับกำไรอยู่ที่ หกร้อยสิบหกจุดห้า ล้านบาทนะครับ เทียบกับปีที่แล้วอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ ก็หายไป เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนาะกำไรยังมีอยู่นะครับ บริษัทไม่ได้ล้มละลาย แต่นะครับกำไรหายไปเยอะเมื่อเทียบจากปีที่แล้ว ซึ่งในเรื่องหน้านี้ก็คือโชว์เรื่องของตัวรายได้นะครับ ยอดขายต่างๆนะครับผม ปริมาณขายเติบโตนะ แต่ยอดขายเป็นเงินเนี่ยเข้ามาเนี่ยติดลบนะครับ ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของ breakdown นะครับ ตามชนิดของถุงมือนะครับ ตามหน้าเรื่องของประเทศต่างๆที่เขาขายไป นี่ครับ Gross Profit Margin หน้านี้น่าสนใจมากนะครับ กราฟทางซ้ายมือสุดเนี่ย ไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ Gross Profit เนี่ย หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไตรมาสสองปีนี้เหลือแค่ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ หายไปเยอะเลย EBITDA Margin นะครับ ปีที่แล้ว หกสิบห้าจุดสาม ปีนี้ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม Net Profit Margin ครับ ปีที่แล้ว ห้าสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีนี้ก็เหลือ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือ Net Profit Margin ส่วนหน้านี้คือเป็นเรื่องของ Remarkable เรื่องของ Dividend Payment ที่ยังจ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ผมว่าจริงๆชัดเจนเนาะ บริษัทยังขายของได้นะครับ ถุงมือยางยังเป็นที่ต้องการใช้ แต่ราคามันมันไม่ได้ดีเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วมันมันเจอเรื่องของโควิดไปนะครับ แต่เขาก็บอกว่าอ่ะไม่ต้องกังวล บริษัทจะมีกำไรอยู่ ยังขยายนะครับกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือเป็นหน้าตาของกำลังการผลิตที่เขาจะเพิ่มขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ จังหวัดชุมพรแล้วก็สงขลานะครับ ตามรายละเอียดในรูปนี้ นะครับ แล้วก็ค่อยมีเรื่องของ expansion plan ที่ complete ไปแล้วเนาะ ที่จังหวัดตรังที่ชุมพรก็มี complete ไปแล้วนะครับ หาดใหญ่ก็มีนะครับ สุราษฎร์ที่เขาทำกันอยู่ไป อ่ะ คุยกันมาเยอะนะครับ บริษัทมีกำไร แต่กำไรน้อยกว่าปีที่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดขายปริมาณขายดีขึ้น แต่ยอดขายเป็นเงินบาทลดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านักวิเคราะห์เนี่ยมองอย่างไรกับหุ้นนะครับ ศรีตรังโกลฟ STGT ราคาที่ สิบสามจุดหก บาทเนี่ย อัตราผลตอบแทนนะครับ เงินปันผลเนาะ เขาบอกว่า สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่เป็น ตัวเลขจากข้อมูลในอดีตนะครับ ส่วน พี อี ratio ก็ สี่จุดเจ็ดสี่ เท่า นะครับ บริษัทจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูกันครับ กราฟก็ ดิ่งลงนะครับ ราคาหุ้นนะครับ มา นักวิเคราะห์ว่ากันอย่างไร มาดูกันดีกว่าครับ ศรีตรังโกลฟครับ มีโบรกเกอร์นะครับ ออกบทวิจัยเนี่ย เจ็ด บริษัทครับ เจ็ด บริษัท หนึ่ง บริษัทครับ แนะนำซื้อนะครับ หนึ่ง บริษัทบอกให้ถือไว้นะครับ แล้วก็บอกให้ขายเนี่ยอยู่ ห้า บริษัทนะครับผม ราคาสูงสุดนะครับ นักวิเคราะห์ให้ก็คือ สิบแปด บาทต่อหุ้นนะครับ ราคาเฉลี่ย สิบห้าจุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้นนะครับ ส่วน ราคาต่ำสุดก็คืออยู่ที่ สิบสี่ บาทต่อหุ้นครับผม แต่ ทำไมผมจั่วหัวครับ แม้แต่บริษัทก็ไม่กล้าซื้อหุ้นตัวเองคืนครับ มาดูรายละเอียดกันเนาะนะครับ นี่คือเป็นหนังสือที่บริษัทศรีตรังโกลฟส์นะครับ ส่งมาที่กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ณ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วเรามาซูมเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับผม ก็เขาบอกว่า เรื่อง การแจ้งการสิ้นสุดโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อบริหารทางการเงินนะครับ เรียนกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์ ตามที่ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย เขาบอกอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืนเพื่อการบริหารทางการเงินของบริษัทนะครับ ภายในวงเงิน สามพันหกร้อย ล้านบาทเนี่ย แล้วก็บอกว่าซื้อหุ้นไม่เกินเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็นร้อยละสี่ของหุ้นที่จำหน่ายได้รับทั้งหมดเนี่ย แล้วก็โครงการนี้ที่ได้รับอนุมัติเนี่ยมีระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผ่านการซื้อหุ้นคืนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเท่านั้น ก็บริษัทแจ้งว่าระยะ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทไม่ได้ซื้อเลยครับ สิ้นสุดไปละนะครับ สาเหตุที่บริษัทไม่ได้มีการซื้อหุ้นคืนในช่วงระยะเวลาดังกล่าว เพราะว่า สั้นๆครับ เนื่องจากปัจจัยสภาวะตลาดนะครับ โอ้ my god เนาะ เนื่องจากปัจจัยสภาวะตลาด ก็ขนาด บริษัทมีงบ สามพันหกร้อย ล้านบาท ก็ยังไม่ซื้อหุ้นตัวเองคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ต้องระวังสำหรับนักลงทุนนะครับผม บางทีบริษัทออกข่าวมาเอาหุ้นดีหุ้นดีจะซื้อหุ้นคืนเนี่ย สุดท้ายไม่ซื้อมาเราก็ต้องหาสาเหตุกันนะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็จบแล้วครับ episode ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ศรีตรังโกลฟส์ครับ หุ้น STGT แม้แต่บริษัทก็ไม่กล้าซื้อหุ้นตัวเองคืนครับ หมายเหตุนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อให้ขายหรือให้ถือหุ้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราดู case study นะครับ กรณีศึกษา เพื่อการศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเท่านั้นนะครับ อย่างที่ย้ำนะครับ ไม่ได้เป็นการชักชวน หรือว่าชี้นำอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีข้อสงสัยครับ มีคำถามฝากในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ Facebook มั่งคั่งอย่างยั่งยืน หรือว่า YouTube Channel มั่งคั่งอย่างยั่งยืนครับ สำหรับวันนี้ครับ episode ที่ เก้าสิบสี่ ศรีตรังโกลฟส์ หุ้น STGT แม้แต่บริษัทก็ไม่กล้าซื้อหุ้นตัวเองคืน จบลงเท่านี้ครับ โชคดีในการลงทุนทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ